สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผมวันนี้วันเสาร์ที่ 16 กันยายนครับ 2566 ครับวันนี้วันที่ 16 อุ๊ย 16 แล้ว 16 แล้วล่ะครับ วันแห่งการแก้ตัว วันแห่งความหวัง นะ ได้ลุ้นนะวันนี้ได้ลุ้นนะครับบอกเลยได้ลุ้นนะ หมายถึงไบรตันนะไบรตันกับแมนยูไบรตันอะได้ลุ้น ส่วนเรื่องวันที่ 16 วันที่ 1 อะไรก็แล้วแต่โชคชะตาแล้วกันครับถ้าประตูดวงเขาเปิดรับเราพอดีก็ปุ้งนะแต่เผื่อยังไม่ใช่ก็รอไปเรื่อยๆเรามีโอกาสแก้ตัวครับทุก15 วัน <laughs> อ้าวเมื่อวานนี้ เดือดเดือดกำลังเดือดนะครับต้องขออนุญาตทุกเช้าเลยสำหรับ เม็ดฟู่เพื่อสุขภาพครับ เมื่อวานนี้นึกคอนเซปต์ได้ล่ะเม็ดฟู่แดงแรงฤทธิ์นี่เป็นไงอ่ะใช้ได้ไหม <laughs> ลงใน Facebook เมื่อวานเอ๊ะจะนึกชื่ออะไรดีเรียกเม็ดฟู่เม็ดฟู่แล้วใช้เป็นว่าเม็ดฟู่แดงแรงฤทธิ์แล้วกันครับดีแดกบูมดีแดกสำหรับเม็ดที่สกัดจากองุ่นแดงนะครับแล้วก็ทำให้ ช่วยปรับสมดุลของร่างกายจริงๆนะครับทานไปแล้วเนี่ยผมบอกเลยผมทานไปแล้ว2 ปีกว่าดีจริงๆทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋าตลอดเวลานะครับ พวกอะไรต่างๆมันก็นะ บรรเทาชะลอนะไม่ใช่ทำให้แบบเนียบเนียบอะไรเลยแบบมันก็เกินไปเช้านี้ขออนุญาตจัดก่อนนะครับ ดูบอลดึกด้วยเมื่อคืนนี้ ดูบาเยิร์นเตะกับลีเวอร์คูเซ่นโอ้โห แฮร์รี่เคนปะทะ พี่กานิชชักก้านะครับเสมอกันไป 2-2 นะก็แบบสุดมันดราม่านะแต่บาเยิร์นมาได้นาทีท้ายๆแล้ว80 กว่านะครับท้ายๆแล้วพอช่วงต่อเวลาเลยไม่ถึงนาทีมั้ง กองหลังไปทำฟาวล์ครับ อะไรนะตัวเดวิดป่ะอาฟองโซเดวี่ป่ะไปทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษแล้วก็ถูกตีเสมอเป็น 2-2 นะเมื่อวานนี้แฮร์รี่เคนก็ยิงได้ด้วยนะโอ้แล้วมีโอกาสยิงลูกนึงแต่ติดเซฟ เสมอกันไปสุดมันแข่งคู่นี้นะเป็นอันดับ 1 อันดับ2เนี่ยนะสำหรับบอลบุนเดสลีกาครับลีเวอร์คูเซ่นต้องจับตามองดีๆสำหรับลูกทีมของพี่ชาบี้อลองโซปีนี้จะสถาปนาตัวเอง เป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งกับบาเยิร์นมิวนิกหรือเปล่าครับหลังจากที่ปล่อยให้ดอร์ทมุนด์เป็นผู้ท้าชิงมาหลายปีนะดูทรงดูรายการเล่นเมื่อวานไปเยือนเสือใต้แต่ว่าโอ้โหไม่กลัวเลยครับแล้วพี่กนิษฐ์ชาก้ากันเล่นบู๊บทแดนกลางโคตรมันเลยนะอ่ะ เมื่อวานนี้ก่อนที่จะเข้าถึงบทสัมภาษณ์ของที่พี่เบียร์กุต้าก็มีภาพการซ้อมนะครับนักเตะหลายๆคนได้กลับมานะไม่ว่าจะบินข้ามโลกมาแล้วครับจากบราซิลก็บินกลับมาแล้วถึงเรียบร้อยครับทั้งตัวของ3กราเบียลนะ3กราเบียลลงมาเรียบร้อยนะครับ ทั้งทาเครุโทมิจัตสุวิลเลียมซาลิบาใกล้นะอยู่ฝรั่งเศสข้ามช่องข้ามมานิดเดียวเองนะตัวคลายฮาแวตก็กลับมาถึงแล้วนะครับแล้วก็ นอกนั้นก็พี่เลโดทอสซาทุกคนอยู่ซ้อมเต็มหมดครับพี่อเล็กซานเดอร์ชินเชนโกนะเดี๋ยวเอาภาพตัวอย่างให้ดูหน่อยนี่นะ เล่นอะไรกันวะเนี่ย นะครับนี่ภาพล่าสุดจากเมื่อวานนี้เองนะทุกคนอยู่ในสภาพฟิตฟอร์ม ฟิตนะครับฟิตเต็มร้อยแล้วก็นี่พี่รอยยิ้มของพี่ต้านะครับไม่ยิ้มได้ไงเพราะว่านักเตะกลับมาสมบูรณ์นะนักเตะกลับมาสมบูรณ์จริงๆไม่มีอาการบาดเจ็บครับเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์นี่ทั้งสำหรับชุดนี้ที่ไม่ได้ไปทั้งวิเอล่าทั้งสมิธโลนะครับแล้วก็พี่จอกินโยรวมทั้งถึงเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับที่ร่างกายฟิตสมบูรณ์จริงๆคู่นี้ไม่ได้เจอกันประมาณร่วม2อาทิตย์นะ <laughs> คิดถึงทั้งมากันเยสแล้วก็ตัวของพี่ข้าวดิแค่ไรนะครับ ก็ เป็นการซ้อมเพื่อเตรียมที่จะบุกไปเจอกับเอเวอร์ตันไปกูดิสันพาร์คในพรุ่งนี้นะครับ 4 ทุ่มครึ่งนะ มีบทสัมภาษณ์ของพี่มิเกลเตต้าเมื่อวานนี้นะครับก็ผู้สื่อข่าวก็เจาะนะ เจาะถึงเรื่องของนี่คือภาพในห้องสัมภาษณ์นะครับก่อนเกมก่อนที่จะเดินทางนะผู้สื่อข่าวก็พยายามเจาะถึงเรื่องโดยเฉพาะ นักเตะที่ ไปร่วมทีมชาติเขาบอกมีทั้ง16คนนะทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ในประมาณเนี้ย พี่มิเกลเตต้าได้อัปเดต เกี่ยวกับ เรื่องของนักเตะนะครับโดยเฉพาะแล้วก็มีเรื่องของเกริ่นถึงสัญญาฉบับใหม่ที่กำลังจะยื่นให้กับพี่กัปตันเอเดนการ์ดและกำลังจะยื่นให้กับพี่เสือเบนไวท์ของเราด้วยนะมีสองคนเนี่ยที่จะต้อง อยู่ในขั้นตอนในการที่ จะต้อง เข้าข่ายในการที่จะต่อสัญญารวมทั้งถึง16คนที่ออกไปเล่นนะครับ พี่มิเกลต้าบอกว่า พวกเขาทั้งหมดกลับมาอยู่ในสภาพที่ดี สภาพที่ดีก็คือแข็งแรงไม่มีอาการบาดเจ็บครับ ทั้งหมดได้รับการฝึกซ้อมในวันนี้ในทันทีเมื่อวานกลับมาถึงเมื่อวานก่อนนี้แล้วก็เมื่อวานนี้ลงฝึกซ้อมเลยนะลงยืดเส้นยืดสายนะครับ ไม่ได้แบบไปเร่งอะไรมากเพราะว่านักเตะหลายคนโดยเฉพาะที่เพิ่งผ่านทีมชาติแล้วก็เดินทางมันก็ยังมีอาการล้าอยู่นะก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับเขาบอกว่าพวกเขากลับมาอยู่ในสถานะที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ที่เหลืออยู่แค่2คนก็คือในรายของพี่โทมัสปาเต้เท่านั้นเองที่ยังมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าคาดว่าน่าจะกลับมาได้ประมาณกลางเดือนตุลาคมนะครับ เขาถูกพี่พิต้าถูกถามถึงเรื่องของความฟิตของพี่บูกโยซาก้าเพราะว่าบูกโยซาก้าแมตช์ ที่เตะแมตช์ที่2กับฝรั่งเศสน่ะได้ลงมาเป็นตัวสำรองก็มีข่าวว่ามีบาดเจ็บไหม มิเกล อาร์เตต้าบอกเลยบอกว่า เขาฝึกซ้อมได้อย่างปกติไม่มีรายงานเกี่ยวกับการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นนะครับผู้เล่นทุกคนมีความกระตือรือร้นที่อยากจะลงสนามนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากังวลสำหรับร่างกายของพวกเขานะ ในเรื่องของการต่อสัญญา มิเกล อาร์เตต้าบอกว่า ในการลงสนามในการลงสัญญาใหม่เนี่ยในการที่จะเสนอข้อตกลงใหม่เนี่ย มันจะมีขึ้นในไม่ช้านี้โดยจะเป็นการเจรจาอย่างต่อเนื่องกับกัปตันเอเรนการ์ดมีการได้พูดคุยกันมาก่อนนี้แล้วนะครับเขาเป็นกัปตันทีมของเราเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากในเวลานี้และจะสำคัญมากในอนาคตครับเรามีความสุขที่มีเขาและเราจะเก็บเขาไว้ให้นานที่สุดนี่คือคำพูดของพี่มิเกล อาร์เตต้าที่ สื่อกำลังพูดถึงการต่อสัญญาของกัปตันเอเรนการ์ดนะครับมีความสุข ที่มีเขาและต้องการที่จะเก็บเขาให้นานที่สุด นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้รับการยืนยันได้รับการ confirm แล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งให้พวกพี่ๆนักข่าวได้ฟังเอง <laughs> นะก็เป็นคำพูดของพี่มิเกลต้าส่วนในเรื่องของ พี่โทมัสปาเต้ครับก็บอกว่าน่าจะกลับมาในเดือนตุลาคมแต่ว่าเราดูแลอย่างใกล้ชิดครับและจะไม่เร่งอะไรใดๆทั้งสิ้น พูดง่ายคือ ให้เป็นไปตามระบบตามโปรแกรม ในสภาพร่างกายที่เขามีอยู่ของพี่หมึกที่มีอยู่นะตอนนี้นะครับไม่ได้เป็นเร่งไม่ได้อะไรมากมายเพื่อให้สภาพของเขากลับมาให้ดีที่สุดครับเริ่มกลับมาซ้อมได้นิดหน่อยในการยืดเส้นยืดสายได้นิดหน่อยครับในส่วนของเอเลนี่ครับ โมเมดเอเลนี่เจ็บไปประมาณ9เดือนก็กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ระมัดระวังในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายเหมือนกันนะครับยังไม่อยากที่จะ เร่งรัดอะไรมากมายแบบนี้นะมีคำถามหลายคำถามที่สื่อพยายามจะเสี่ยม สื่อพยายามที่จะพูดถึง CEO สื่อพยายามที่จะพูดถึงในเรื่องของบาลูกุลสื่อที่จะพยายามจะพูดถึงพี่นิโคลัสเปเป้ด้วย นะพูดง่ายคือสื่อมันต้องหาข่าวแล้วพยายามที่จะหาคำพูดอะไรที่แบบให้พูดถึงนักเตะที่ไม่อยู่หน่อยอะไรเงี้ยแต่พี่มิเกล อาร์เตต้าเป็นผู้จัดการทีมที่ชาญฉลาด ในการตอบคำถาม นะครับ เขาจะไม่ พูดง่าย บรรยากาศหรือเบื้องลึกเบื้องหลังจะเป็นยังไงแต่เมื่อถูกถามถึงบุคคลที่3ที่ไม่อยู่ในนั้นพี่มิเกล อาร์เตต้าจะใช้คำพูดที่ให้เกียรติบุคคลที่3ที่ไม่อยู่อย่างนั้นตลอด นะครับคือต้องบอกเลยบอกว่าภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์สำคัญคือไม่พูดว่าไงดีวะ ไม่ด่าในที่แจ้งเอางี้ดีกว่า <laughs> ไม่พูดโอเคสื่อก็อาจจะรู้ว่ามีปัญหานู่นนี่มั่งในรายของบาลูกุลในรายของนิโคลัสเปเป้แต่พี่เมเกต้าจะไม่พูดเลยนะครับเขาพูดถึง เรื่องของการ ย้ายตัวของพี่นิโคลัสเปเป้นะก็พูดง่ายๆคือโอ้โหค่าตัวซื้อมาแบบเล่นไม่คุ้มและตอนนี้ก็ยังเดือข่าวว่ายังผ่อนไม่หมดด้วยนะครับอันนี้ข่าวจากพี่น้องนะยังบอกยังเหลือประมาณ10 กว่าล้านยังผ่อนไม่หมดด้วยนะครับ พี่มิเกลต้าเขาตอบอย่างนี้ เขาตอบว่าไงครับเขาบอกว่าผมเองอ่ะไม่ได้มีส่วนร่วม กับดีลนี้ ไม่ได้มีส่วนร่วมกับดีลของพี่เป้นี้ สิ่งเดียวที่ผมสามารถบอกได้ ก็คือ นิโคลัสเปเป้เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเป็นคนที่ยอดเยี่ยมครับมันไม่ใช่ความผิดอะไรของเป้เลย ไม่ใช่ความผิดอะไรเลยนะครับ เกี่ยวกับค่าตัวของเราที่เราจ่ายเข้าไปนะครับเมื่อการร่วมงานมันไม่ work ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ลงตัว มันก็ต้องแยกย้ายไปต่อนะครับไม่มีเหตุผลที่จะรั้งเขาไว้มันเป็นทางออกที่ดีสำหรับทั้งของนิโคลัสเปเป้และที่ดีที่สุดสำหรับใน ทีม Arsenal นะครับเห็นไหมเขาพูดไม่ได้แบบโอ้ยเล่นไม่คุ้มค่าตัวว่าก็ไปแต่ไม่มีไม่พูดไม่มีการแซะไม่มีการว่าร้ายลูกทีมทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลายของเกวนดูซี่ไม่ว่าจะเป็นลายของโอมาเบยองนะในลายของเมซุตโอซิลลายของทั้ง ลากาเซตนะ บาลูกุลและจนล่าสุดเนี่ยเป็นลายของพี่นิโคลัสเปเป้พูดง่ายพี่ต้าไม่เคย แขวะตามหลัง ดีไหม สายข่าวผมบอกว่าตอนนี้พี่มิเกล อาร์เตต้าเนี่ย สื่อเนี่ยโหวตให้เป็นผู้จัดการทีมที่ อันดับหนึ่งที่ตอบไม่ตรงคำถาม <laughs> สื่อเขาพูดเลยนะสื่อเขาบอกกันนะบอกว่า แม่งถามต้าไปแม่งไม่เคยได้คำตอบที่ตรงคือสื่อพยายามที่จะยิงคำถามที่แบบอะไรก็ได้ที่แบบกูจะไปเขียนข่าวไปขยายอะนึกออกไหมถ้าพูดโดยเฉพาะเพื่อพูดถึงบุคคลที่3เนี่ยถ้ามีอะไรหลุดนิดนึงมาคล้ายๆกับที่อีกฝั่งหนึ่งแมนยูอะที่มีปัญหากันอยู่ตอนเนี้ยตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาแล้วตอนนี้ทะเลาะกันอะ <laughs> นั่นแหละครับนี่คือสิ่งที่ ภาพลักษณ์ที่ผู้จัดการทีมจะต้องคงไว้ซึ่งผมไม่ได้อวยนะอย่ามาหาผมอวยนี่คือบุคลิกที่เขาแสดงให้เห็นจริงๆนะนักข่าวก็ยังบอกเลยบอกว่าพี่ต้านี่แม่งไม่ว่าจะเป็นไง ตอบคำถามสื่อได้ดีครับแม้ว่าจะหลังบ้านจะเป็นยังไงไม่รู้แต่สิ่งที่จะต้องพูดเกี่ยวกับภาพลักษณ์ที่พูดต่อหน้าสื่อมวลชนเนี่ย จะต้องดูดีเพื่อเป็นภาพลักษณ์ของสโมสร ผมก็ว่าก็โอเคนะ คนเป็นระดับ manager อย่างนี้แล้วก็ต้อง มีเขาเรียกมีอะไรมีคุณลักษณะอะไรที่ประมาณนี้นะครับก็ นะผมว่าก็โอเคนะ <laughs> นะ พี่ อาร์แซนเวนเกอร์ ป๋าอาร์แซนเวนเกอร์ครับไม่ค่อยได้พูดถึงพี่มิเกล อาร์เตต้าไม่ค่อยพูดถึงทีมอาร์เซนอลเท่าไหร่แต่ล่าสุดมีสัมภาษณ์มานะครับมีสัมภาษณ์มากับเกี่ยวกับพี่อาร์แซนเวนเกอร์ครับเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขาย ในการ ช้อปปิ้งหน้าร้อนที่ผ่านมาเนี่ย ป๋าเวนเกอร์พูดอย่างนี้ ป๋าเวนเกอร์บอกว่าผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลลงทุนอย่างจริงจังนะ ในช่วง4 ปีหลังเนี่ย ลงทุนแบบจริงจังพวกเขาลงเงินไปในจำนวนมากแต่ผมต้องพูดว่ามันเป็นการลงทุนที่ดี นะมันเป็นแนวทางที่ดีครับพวกเขายังคงเป็นทีมหนุ่ม นะพี่เบลต้าพยายามที่เกลี่ยอายุนึกออกไหมเกลี่ยอายุให้ลงมาต่ำต่ำต่ำที่สุดอะเพราะอะไร ฟิตแม่งดีนะเอาเก่าเข้ามาช่วยแล้วก็อายุการใช้งานของแต่ละคนมันจะยาวมากเลย27 28 ปีนะปี2027 28นู่นถึงจะเป็นหมดสัญญาแล้วค่อยไปต่อกันว่ากันอีกทีนึงนะครับ พวกเขาเป็นทีมพลังหนุ่มครับทีมที่มากด้วยความสามารถพวกเขาผมคิดว่าพวกเขาได้เรียนรู้จากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะ2ปีล่าสุด ประสบการณ์มันสอนจริงๆนะครับในปีที่เราพลาดแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เมื่อปีที่แล้วที่เราพลาดในโค้งสุดท้ายที่โดนแมนซิตี้ปาดหน้าไปนะ เขาบอกเลยสิ่งต่างๆนะทำให้เห็นว่าพวกเขาไม่สามารถรับมือกับสิ่งนั้นได้ สภาพจิตใจมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆผมมั่นใจว่าพวกเขาได้เรียนรู้กับสิ่งนั้นอย่างแน่นอนครับผมเชื่อเช่นกันว่าซิตี้เสียเดบรอยไปเป็นเวลานานและก็เสียกุนโดกันซึ่งเป็นนักเตะสำคัญมากๆแม้ว่าพวกเขาจะเป็นทีมระดับท็อปแต่บางทีเราอาจจะใช้ประโยชน์กับการที่แมนซิตี้สูญเสียบุคลากร2คนนี้ได้นะครับ เราต้องรับมือกับเกมกับแชมเปี้ยนลีกดังนั้นมันก็เป็นไปได้ที่ว่าทั้ง2ทีมอาจจะทำแต้มตกหล่น ในพรีเมียร์ได้เช่นกันนะก็พี่มิเกลพี่ป๋าเวนเกอร์นะครับได้พูดถึงนานๆจะพูดถึงทีมอาร์เซนอลเราทีเขาไม่ก้าวก่ายเขาไม่อะไรเลยนะ ถือว่าดีการที่มีข่าวมาว่าโอ้ตั้งแต่เวนเกอร์ ออกไปจากอาร์เซนอลเนี่ยแล้วก็จนถึงปีล่าสุดที่ถึงเข้ามาชมในเกมกับเวสต์แฮมหรือเปล่าที่ล่าสุด ไม่ใช่ล่าสุดนี้นะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเวนเกอร์เองไม่ต้องการที่จะเข้ามาแล้วให้ทุกสิ่งทุกอย่างโฟกัสมาที่เขา เพราะเขาอยู่มานานอ่ะนะพอทุกสิ่งทุกอย่างมาโฟกัสที่เขาเนี่ย พี่มิเกล อาร์เตต้าจะรู้สึกมันจะ drop ลงประมาณนี้เขาบอกเขาให้เกียรติ พี่มิเกล อาร์เตต้าให้แบบ เป็นเบอร์หนึ่งของทีมอ่ะเป็นเบอร์หนึ่งของสโมสรนะตอนนี้อะไรประมาณนี้นะครับก็คือเบื้องลึกเบื้องหลังนะแต่หลังจากนี้ก็เริ่มมา หลังจากที่ได้รูปปั้นเนี่ยก็คงจะได้เข้าสนามบ่อยๆนะครับก็คือคำพูดของพี่มิเกล อาร์เตต้านะก็คำพูดของป๋าเวนเกอร์ที่รู้สึกว่าทิศทางกำลังไปได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองตามดูอีกที สิ่งที่เราต้องตามก็คือเรื่องของการจัดตัวครับ แม่งแล้วก็ไอ ในประเทศอังกฤษผมพูดดีไหมพูดก็พูดแล้วกัน พวกสื่อมวลชนทั้งหลายพวกเอเจนต์ทั้งหลายเนี่ยมันมีการรวมตัวกันเว้ยแล้วก็ได้มีการ เขาเรียกว่าอะไรทำเป็นโพลสำรวจอะ ถึงของการซื้อขายในช่วงซัมเมอร์เนี่ยว่า ดิวไหนเป็นดิวที่แย่ที่สุดปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะปรากฏว่าไอ้พวกเอเจนต์มาบอกว่าดิวของไคฮาแวร์ตอะเป็นดิวที่แย่ที่สุด <laughs> แม่งเพิ่งเตะมาแค่4แมตช์เองอะมันสรุปแล้วเว้ย มันสรุปแล้วว่าดิวของไคฮาแวร์ตที่อาร์เซนอลคว้าตัวมาจากเชลซีเป็นดิวที่แย่ที่สุดโอ้โหแม่งโคตรดูถูกเลย โคตรดูถูกเลยแล้วผมคิดว่าสิ่งที่พี่มิเกลต้าได้ยิน ไคฮาแวร์ตก็ได้ยิน ใจผมนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่ต้าส่งไคฮาแวร์ตลงมาอีกรอบวะ ตอนแรกก็กะจะเชียร์ให้เปลี่ยนเป็นสมิธโลเปลี่ยนเป็นทอสซาละแต่ใจตอนนี้นะ โอ้แม่งแบบ มันดูถูกอะไม่รู้นะผมว่าตัวไอ้ไคฮาแวร์ตก็ต้องได้ยินก็ต้องรู้อะเลยทำให้คิดว่าพี่ต้าแมตช์กับเอเวอร์ตันเนี่ยส่งไคฮาแวร์ตแม่งลงไปอีกรอบเหมือนกันวะ ให้มันรู้ด้วยว่า <laughs> ไม่รู้นะคิดเองนะ แม่งโดนดูถูกดูแคลนแบบอย่างเงี้ยนั่นมันสื่อมันเป็นแบบโอ้ลงข่าวเลยนะว่าดิวที่แย่สุดคือดิวที่ไคฮาแวร์ตย้ายมาอยู่อาร์เซนอล พี่ต้า ส่งลงไปอีกรอบเดี๋ยวดูดิว่าแม่งจะเอายังไงวะ เด็กมันเล่นในสภาพที่แบบอยากพิสูจน์อ่ะผมมีความรู้สึกนะผมรู้สึกของผมอย่างนี้นะเอ้ยพี่ต้าส่งลงเลยวะไคฮาแวร์ต มีสถิติครับบอกว่าโรแบร์ต ปิแรสเนี่ย ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลเนี่ยกว่าจะยิงได้ต้องใช้เวลา19เกม โรแบร์ต ปิแรสนะครับ กว่าจะยิงได้เล่นให้อาร์เซนอล19เกมครับ เดนิสเบิร์กแคมป์ครับลงเล่นในลีก7นัดถึงจะยิงประตูแรกได้7นัดนะ มาร์ตินโอเดนการ์ดครับ12นัดถึงจะยิงประตูแรกได้ เพราะนั้น ก็ ให้กำลังใจน้อง <laughs> ให้กำลังใจนักเตะของเราครับโดยเฉพาะไคแวตผมว่า ดีซะอีกแม่งดูถูกมามันจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้ตัวไคแวตเองเนี่ยจะต้องรีดพลังจะต้องแสดงสิ่งศักยภาพที่ตัวเองได้มีอยู่แล้วและวันนั้นที่พูดเมื่อวานก่อนที่พูดว่าลูกจ่ายที่ ในทีมชาติเยอรมันที่จ่ายให้เลรอยซาเน่หลุดเข้าไปยิงฝรั่งเศสลูกนั้นน่ะคือเราอยากเห็นมากๆในสีเสื้อของอาร์เซนอล ไม่รู้พูดแล้วขนลุก พี่ต้าจ๋าพรุ่งนี้ส่งลงเหอะ <laughs> ส่งลงมาให้วัดกันไปรู้ไปเลยเอาไหวไม่ไหวเจอกับเอเวอร์ตันด้วย แม่งดูถูกดีนะ แฟนเชลซีโอ้โหเฮฮาไปกันใหญ่ดีใจนะครับ ขออย่างเงี้ย มาตัดสินกันด้วยแค่ 3-4 นัดมันไม่ได้หรอก มันไม่ยุติธรรมสำหรับนักเตะมันเหมือนกับว่าเหมือนกับลานบินเครื่องบินน่ะ เห็นไหมเครื่องบินเวลาจะ take off มันก็ต้องใช้ลานที่ค่อนข้างสูงถูกป่ะไม่ใช่แบบ เครื่องบินไอพ่นขึ้นที่จับบนเครื่องบินนะเครื่องบินใหญ่ๆจัมโบ้ก็ต้องใช้ลานมีลานวิ่งให้เขาหน่อย มีลานวิ่งให้เขาหน่อยมีเวลาพิสูจน์ให้เขาหน่อยสัก10 แมตช์ แล้วค่อยมาตัดสินแล้วค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะนี่แค่4แมตช์เองนะ4แมตช์เอง <laughs> เอาใจช่วยนักเตะของเรานะครับสำหรับคลายฮาแวร์ตผมยังมีความรู้สึกว่าพี่ต้าน่าจะส่งลงพรุ่งนี้ไว้ <laughs> เอาทีนะเอาทีนะครับวันนี้ครับจะเป็นการกลับมาเตะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลังจากหยุดไปปี เกือบ2อาทิตย์นะครับแล้วก็โอ้โหต้องบอกเลยว่าแต่ละคู่เนี่ย มันมาก แต่ละคู่วันนี้มันมากอะเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่คู่เย็นเลยนะครับตั้งแต่ 18:30 น.ครับ 6:30 น.บ้านเราเนี่ย คู่แรกวันนี้ครับวูฟแฮมตันหมาป่าครับจะต้อนรับการมาเยือนของเลดแมชชีนนะเครื่องจักรสีแดงครับสมัยก่อนก็เรียกเครื่องจักรสีแดงนะลิเวอร์พูลครับที่ตอนนี้กำลังฟอร์มร้อนแรงมากๆนะฟอร์มร้อนแรงจริงๆแล้วก็ ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆแล้วสำหรับลิเวอร์พูลครับวูฟแฮมตันเองก็คงจะต้องหาทางพลิกโอกาสให้ได้นะเพราะตอนนี้ตัววูฟแฮมตันเองนะครับอยู่ในอันดับที่15แข่ง4นัดชนะ1นอกนั้นแพ้หมดเลยไม่มีเสมอนะครับและมีอยู่3แต้มส่วนลิเวอร์พูลอยู่อันดับ3ตอนนี้ มี10แต้มถ้าวันนี้นะครับแมตช์ตอนเย็นเนี้ยถ้าลิเวอร์พูล ชนะ วูฟแฮมตันจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีโอ้โหรอเลยนะก็ต้องรอดูว่าจะไหวไหมนะครับส่วนคู่3ทุ่มครับแอสตันวิลล่านี่แอสตันวิลล่าของพี่อูไนเอเมรี่ครับจะเจอกับคริสตัลพาเลซโอ้โหสองทีมนี้ก็กำลังฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะแล้วก็อันดับอยู่ใกล้ๆกันเลยคริสตัลพาเลซอยู่อันดับ7นะครับมี7แต้มแล้วก็แอสตันวิลล่ามีอยู่อันดับ10มีอยู่6แต้มก็เป็นการเชือดเฉือนกันระหว่าง อูไนเอเมรี่กับ ปูลอยนะ <laughs> ปูลอยคู่นี้ก็น่าสนุกครับคู่3 ทุ่มอีกคู่หนึ่งครับฟูแลมเจ้าสัวน้อยครับมีโอกาสที่จะทำแต้มแล้วเพราะว่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่ลูตันทาวน์ที่ยังหาทางหาทรงอะไรไม่เจอเลยนะ ฟูแลมก็มีโอกาสที่จะ ทำแต้มแล้วนะ ส่วนอีกคู่หนึ่งคู่นี้คู่เอก <laughs> คู่นี้คู่เอกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเจอกับไบรตันนะครับไบรตันที่กำลังฟอร์มโหดมากเลยแล้วก็ยูไนเต็ดที่กำลังระส่ำระสายนะทั้งปัญหาของ ตัวของ อะไรนะแอนโทนีที่คาดว่าจะไม่มีชื่อด้วยนะครับแล้วก็ปัญหาของการบาดเจ็บของ ทั้งหลายๆคนก็ทำให้ดูทรงแล้ววันนี้น่าจะ เจอศึกหนักแน่ๆสำหรับการเจอไบรตันนะครับก็ต้องลองดูว่าทั้งไอ เลซันโดมาร์ติเนสแต่ว่าเลซันโดมาร์ติเนสมีข่าวว่าน่าจะหายเจ็บกลับมานะวาลาอะไรยังไม่หายเจ็บคู่เซนเตอร์เนี่ยมีแนวโน้มอาจจะใช้วิกตอร์เลนเดเลฟกับ แฮร์รี่แม็กควาย ใช่แฮร์รี่แม็กควายนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวก็จะเจอทั้งซอลลี่มาร์ทนะเจอทั้งเจ้าเปโดเจอทั้งคารุมิโตมะนะบัสการโกโห คู่นี้ ไบรตันตั้งแต่เกิดเลยแล้วกัน <laughs> นะแล้วก็อีกคู่หนึ่ง3 ทุ่มครับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ผู้จัดการทีมลุงอังเก้นะลุงอังเก้เพิ่งได้ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมไปแล้วนะครับต้องยินดีด้วยแล้วกันสำหรับลุงอังเก้แล้วก็ตัวของเจมส์เมดิสันนะเจมส์เมดิสันนี่เป็นนักเตะที่ย้ายมาจากเลสเตอร์มาอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็มาโอ้โห มาโชว์ฟอร์มได้ดีเลยสำหรับเจมส์เมดิสันเจมส์เมดิสันก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้านายก็ได้ตัวนักเตะเองก็ได้ครับส่วนดีแคนไลท์ก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของสโมสรอาร์เซนอลจากการโหวตของแฟนบอลอาร์เซนอลก็ยินดีด้วยนะกันนะครับนะท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรดาบคู่ไม่น่าจะสู้อะไรตอนนี้ได้ซอนเนืองมินก็กำลังแรงนะ เวสต์แฮม คู่นี้แหละครับเวสต์แฮม จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ น่าลุ้นน่าเชียร์นะเวสต์แฮมเองก็อยู่อันดับที่4ครับมี10แต้มแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ1มี12แต้ม ไม่รู้สินะอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้สำหรับเวสต์แฮมแล้วก็ ได้ลุ้นน่ะ หลังสังหรณ์ลึกๆว่าได้ลุ้นนะ <laughs> เวสต์แฮมอ่ะแล้วก็เวสต์แฮมตอนเนี้ยบอกเลยครับตัวผู้เล่นน่ะ กำลังคึกกำลังห้าวเลยอ่ะทั้งโตปาเกต้าทั้ง เบนลามาทั้งเจวอร์ดเพลานะครับทั้งเจลอดโบเว่นแล้วก็ตัวของแอนโตนิโอโหพวกนี้กำลังแบบสุดๆเลยเอสซันอัลวาเรสก็กำลังดีนะครับเพราะนั้นก็ แม่แต่ต้องดูแผงกองหลังครับพวกเคิร์สซูมาพวกของอากาเล่กับเอเมอร์สันเนี่ยจะเอาอยู่ไหมนะครับ ก็พูดง่ายได้ลุ้นนะกันสำหรับตัวของเวสต์แฮมในค่ำคืนนี้นะส่วนคู่ 5 ทุ่มครึ่งครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็มีโอกาสที่จะต้องแก้ตัวแล้วล่ะหลังจากที่ทุบปัดตุเป๋มาแต่ต้อนรับการมาเยือนทีมแกร่งเหมือนกันครับของพี่โทมัสแฟรงค์ครับเบรนท์ฟอร์ดก็ <laughs> นะก็ค่อนข้างยากเหมือนกันก็เดี๋ยวลองตามดูครับวันนี้พรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วได้เตะกันดูกันให้ตาแฉะไปเลยแล้วก็ เดี๋ยวค่อยวันพรุ่งนี้ ค่อยวันพรุ่งนี้มาลุ้นทีมของเราครับตอนประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะก็คงจะประมาณนี้เช้านี้นะครับเดี๋ยว วันนี้ก็คงจะมีบรรยากาศแล้วก็มีอัปเดตอะไรล่าสุดแล้วกันอย่างที่บอกครับ โอ้แม่ง โดยเฉพาะเรื่องของคายฮาแวร์ตเนี่ยผมว่าโหสื่อที่อังกฤษตีข่าวเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ ก็วัดใจตัวคายฮาแวร์ตเองว่าจะเอาตรงเนี้ยเป็นแรงกระตุ้นให้ตัวเอง ฝ่าตรงนี้ได้ไหม ผ่านจุดที่ต่ำตรงนี้ได้ไหม พี่มิเกลต้าจะสนับสนุน นักเตะไหม ถ้าพรุ่งนี้พี่มิเกลต้า ไม่ส่งคายฮาแวร์ต ก็เท่ากับว่าเหมือนกับไม่ค่อยหมดความมั่นใจอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่ถ้าพรุ่งนี้พี่มิเกลเตต้า ส่งคายฮาแวร์ต ผมเชื่อว่าพี่มิเกลต้าจะให้โอกาสน้อง และให้เดา ผมว่าพรุ่งนี้พี่มิเกลต้าส่งคายฮาแวร์ต ลงไปยิงให้แม่งอุดปากพวกแม่งเลย <laughs> จ่ายงามๆให้เชซุสให้ บูโยสก้า อุดปากพวกเอเย่นปากหมาพวกนั้นเลยเนี่ยนะถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมพี่มิเกลเตต้านะ <laughs> ก็ตามลุ้นกันนะครับขอบคุณครับสำหรับการเข้าชมการกดไลค์กดแชร์ครับวันกลับมาแล้วก็กลับมาเนาะมาเม้นกันหน่อยเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงอะไรกันมาเม้นกันมานะกันครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับท่านใดได้พักผ่อนก็พักผ่อนอย่างมีความสุขสนุกสนานกับครอบครัวแล้วกันเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับฝากสบายดีพี่น้องสป.ลาวนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องเดินทางเหมือนกันนะเช้าหน่อยวันนี้ครับก็ขอให้มีความสุขกันเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับคุณสุดยอดอยู่แล้ว <laughs> ขอกระดกอีกทีให้หมด สวัสดีครับ บาย